สวัสดีครับ วันนี้ ว่างครับผมไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็เลยแวะเข้ามาไลฟ์หน่อยดีกว่า อยากมาคุยกับทุกคนครับว่า ดู EP 1แล้วเป็นยังไงกันบ้างใช่ <laughs> เป็นไงกันบ้างทุกคน ติดตามอยู่นะครับครับผม มาคุยกับทุกคนดีกว่า ว่าดู EP 1แล้วเนี่ยเป็นไงกันบ้าง สนุกไหมครับ หมอกนี่แบบว่าขี้เก๊กได้ใจทุกคนว่า แบตจะหมดไหมวันนี้ แบตเหลือ21ครับทุกคนยังได้อยู่ครับ มาไลฟ์สักประมาณ15นาทีแล้วกัน15นาทีแล้ว ค่อยลงไลฟ์ครับ เป็นไงกันบ้างครับไอสัตยา <laughs> คำว่าเสียงพี่หล่อเสียงมันหล่ออ่ะ <coughs> จะพยายาม พูดให้เสียงดูแบบแบลขึ้นแล้วกันนะ เป็นไงกันบ้างครับ อยากมาดูบอกว่าว่าทุกคนแบบคิดยังไงบ้าง EP แรกอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง เขาเป็นคนคลั่งรักนะครับ อ๋อมันอยากปวด แต่ว่า เวลาผ่านไปผมก็ยัง พูดไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิมเลยอะ มี 1,700 คนเลย อย่าเพิ่งออกไปนะอยู่ด้วยกันก่อนนะอยู่คุยกันสัก15นาที นายแอบชอบลูกเราเหรอ แค่สั้นๆเอาจริงๆแล้ว ปีมันก็ควรรู้อะครับเนาะทุกคน จากที่ทุกคนดูแบบว่า EP แรกก็ชัดเจนแล้วอะ ว่าเขาชอบอะเนาะ ใช่ป่ะ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอ่ะโอ้ยนี่เป็นประโยคที่ ในตำนานมากเลยนะ Do you like Pentagon? I don't know Pentagon สวัสดีครับ มาคุยกัน เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนได้เลยก็เลยกลับมาไลฟ์ดูว่าแบบเป็นยังไงบ้างทุกคนเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาถามด้วยว่า EP 1เนี่ยทุกคนชอบกันไหม ปีตาบอดนั่นน่ะสิครับ เขาลุกซะขนาดนั้นแล้วยังไม่รู้เลยอ่ะนะ ไอปีนะไอปี เขาควรจะรู้แต่เขาไม่รู้ EP 2อะครับจริงๆแล้ว EP แรกมันเป็นแค่นิดเดียวเองนะ ผมบอกก่อน EP อื่นนี่คือแบบว่า มากกว่านี้อีกอะ อาการคลั่งรักเขาอะมันมากกว่านี้อีกทุกคน ไอหมอกอะ Please say Mahal Kita ใช่ป่ะ Is that right? ซีรีส์สนุกมากคุณปอนใช่หรือเปล่าดูแล้วเหรอเราอะ รีวิวหน่อยซิว่าเป็นยังไง <laughs> ตอนแรกแบบว่าคือบอกกันแล้วว่าก่อนที่จะเล่นเรื่องนี้คือแบบว่า กดดันมากเลยครับทุกคนเพราะว่าหมอกอะ คือมันหล่อเกินไปอะจากที่แบบผมได้ยินมาจากในนิยายคือ มันดูหล่อมากเลยอะแล้วเราก็กลัวว่าแบบตอนแรกเราจะ เล่นเป็นหมอกได้ไม่ค่อยดีอย่างที่คิดเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้อะทุกคนว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ เนอะ เลิฟคนชื่อสัตยาหรือเปล่า หมอกคนคลั่งรัก2021ดูก็รู้ว่าเขาคลั่งรักเนาะ นั่นแหละครับอันนั้นก็คือยังเกินแค่นิดเดียวนะ ถ้าเกิดอยาก รู้ว่าเขายังไม่เคยเห็นหมอกเสียอาการก็ต้องดู EP หน้านะครับ EP หน้าเดี๋ยวได้เห็นหมอกเสียอาการตอนที่เขา make over แล้ว มีใน trailer ครับผม สนุกมากเลยครับพี่ปอนดูแล้วเหรอครับ เพื่อนดังดูแล้วเหรอครับ นั่นแหละ EP หน้าได้เห็นว่าแบบได้เห็นเลยว่าแบบเขาคลั่งรักจริงๆอ่ะ เสียอาการเนี่ยปี make over มาแล้วเสียอาการ เขินจังเลย ดูเองเล่นเองแล้วเขินเองมีอยู่จริงนะครับผม <laughs> แต่ว่าสวัสดีพ่อหนุ่มคลั่งรักสวัสดีครับพี่ป้อง แล้วก็เมืองน่านนะครับสวยมากเลยนะ คือผมเพิ่งคือเรื่องมีอยู่ว่า ซีรีส์จบแล้วอ่ะผมเพิ่งได้มาอ่านนิยายทุกคน แล้วทีนี้ก็เห็นว่าอ่านแล้วแบบว่าอ่านเมืองน่านนี้เมืองน่านคือแบบว่า สวยมากเลยอ่ะ เกินไปครับทุกคน สุดยอดแห่งความที่แบบ นั่นแหละครับผมพี่มิก ก็เป็นเมืองน่านได้สมบทบาทนะครับ ส่วนหมอกก็เก๊กๆครับผม ทำเสียงใหญ่ๆแล้วก็โชว์เสียงกัน <laughs> เพื่อนเล่นไม่ดูได้ไงอ้าวขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไว้รอพี่ดังมีผลงานเดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทนะครับ ปอนอย่า spoil ไม่ได้ spoil ครับผมมันเป็นแค่เขาเรียกว่าเกริ่นๆไงเพราะว่ามันมีในตัวอย่างต่อไปไงที่เขาลงมาจากรถอ่ะน่า เห็นเขาเสียอาการนะ มิกซิลใช่ครับมิกซิลสวยมากพี่ๆเขาอะเล่นเป็นเมืองน่านแบบ คือแบบว่าอันนี้เป็น นั่นแหละครับผมมันก็ นั่นแหละพี่มิกอะสวยครับ เฮ้ย คุณมีปัญหาอะไรเหรอครับคุณนีโอคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า <laughs> นี่นะครับ ตัวโจ๊กของกองนะครับผม neo_neos นะครับผม คือบอกกันเลยว่า ในกองนี่คือเขานี่เป็นสีสันของกองแล้วล่ะไอนีโอเนี่ย เขามักจะชอบล้อผมบ่อยๆครับเรื่องเสียงของผมเนี่ย <coughs> ผมอยากพูดให้เสียงดูน่ารักเหมือนหลุยอะทำยังไงดีอะฮะนีโอไหนตอบเราหน่อยสิว่าถ้าอยากเสียงน่ารักเหมือนหลุยต้องทำยังไงอะตอบอะไรดี นะ รีวิวพี่มิกอะพี่มิกก็ เป็นเมืองน่านครับผมเป็นคนสวยครับ <laughs> เป็นครูที่อะไรว่าอยู่บนดอยพอเขา รักกับ หัวหน้าภูผาแล้วเขาก็รีบปีนขึ้นมาบนฟ้าต่อเลยเพราะว่า ต้องมาดำเนินเรื่องของคนที่อยู่บน เอ้ยผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนั่นแหละครับ ต้องมาดำเนินเรื่องต่ออะไรนะเนี่ย แหมเสียงเข้มจัดแล้วผมต้องทำยังไงอะผมต้องทำยังไงให้เสียงไม่เข้มอะ พี่ปอนควรเป็นหมอกจริงจากแฟนนิยายใช่เหรออุ้ยเขินนะเนี่ยมีคนบอกว่าเราควรเป็นหมอกด้วยเพราะว่าคือตอนแรกอะที่อ่านอะ จากคือตอนแรกพ่วงกับแค่บอกว่าเออหมอกอะมันหล่อมากแต่ผมก็ไม่รู้ว่า มันหล่อแค่ไหนครับคือที่ผมจินตนาการตอนที่ผมจะเล่นใช่ไหมคือผมคิดถึงว่าอะไรอะ True Beauty ครับชาอึนอู ว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดมันหล่อมากก็แสดงว่าต้องหล่อแบบเหมือนลีซูโฮเลยหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ตอนแรกอะแล้วผมก็เล่น ตอนแรกก็กดดันครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็น เรื่องแรกด้วยครับ กดดันนะครับสวัสดีครับพี่บอย สัตยานะครับใช่ตอนแรกก็กดดันครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกอะแล้วตอนแรกคือ มันแบบมันเป็นตัวละครที่แบบ เรียกว่ายังไงดีอะ คือตอนแรกผมไม่ได้อ่านนิยายผมก็รู้สึกว่าแบบ เราต้องเล่นแบบว่ามีความมั่นใจสูงนิดนึงใช่แต่พอเล่นไปเล่นมาเหมือนกับว่า เราก็ทำให้พี่ก๊อฟนะครับคุณผู้กำกับเขาโอเคกับที่เราเล่นเป็นตัวนี้นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าพอเล่นไปนานๆอ่ะมันก็รู้สึกแบบ เหมือนอินอ่ะ อินกับตัวละครแล้วแบบ เหมือนมันเป็นความที่แบบอธิบายไม่ถูกอ่ะมันจูนอินไปโดยแบบ ไม่รู้ตัวทุกคนนั่นแหละไอ้หมอกอ่ะ ครับ วันศุกร์ได้ไหมครับเนี่ยศุกร์หน้าแล้วทุกคน EP 2แล้ว นะครับ EP 2แล้วมันก็จะมีความที่แบบ หมอกเสียอาการแล้วก็แสดงว่าเขาคลั่งรักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> บอกแค่นี้แหละเพราะว่าดูจาก EP 1ก็รู้แล้วแหละว่าเขาอ่ะน่าจะเป็นคนยังไง ใช่ไหมพี่ป้อง เขาเนาะ เขาก็จะมีความแบบเก๊กๆหน่อยๆผมชอบนะครับผมชอบแบบว่าชอบหมอกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัวละครที่แบบว่า <coughs> มีทุกคนบอกว่าผมเสียงหล่ออะทำยังไงดีถึงเสียงจะไม่หล่อทุกคน เสียงไม่หล่อต้องทำยังไงครับ นั่นแหละแล้วพอเล่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบชอบความที่หมอกมันมีความแบบมันมีความเก๊กนะแต่ในความเก๊กของมันจะมีความแบบ กวนๆอยู่ผมชอบตรงนี้แหละ นะ มนุษย์คณะข้างๆอ่ะ ไม่รู้จริงๆเหรอวะ ไอปีเออ มนุษย์คณะข้างๆเป็นใครอ่ะ นั่นแหละทุกคนมันก็จะ ตื่นเต้นผมยังจำวันแรกที่ผมเล่นเป็นหมอกได้เลยคือ พี่ปอนหล่อมากเลยครับขอบคุณครับเพื่อนคิดถึงนะครับ ลองเรียกเดือนลองเรียกเดือนเดือน ไม่เอาดีกว่านะครับ เดือนเดือนหรอ มันได้เหรอครับ นั่นแหละผมก็ได้แสดงปิดกล้องเรียบร้อยแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่า นี่ก็เป็นเรื่องแรกเลยก็ ครับขอฝากนะครับ นั่นแหละเขินอะ ชอบตอนเวลาคุยกับปีผ่านไลน์ นั่นเลยเป็นมนุษย์คณะข้างๆไปคุยกับเขาอ่ะเอ้ย ไม่รู้ <laughs> มันเป็น spoil หรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะแต่ว่าคือคนดูก็น่าจะรู้อยู่แล้วป่ะว่ามนุษย์คณะข้างๆเป็นใครอ่ะเนาะ ใช่ไหม มนุษย์คณะข้างๆอ่ะแค่ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าเสียงมันเป็นใครอ่ะ ใช่ป่ะ นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม EP แรกนะครับก็เหลืออีก11 EP นะครับใช่ใช่ใช่ ฝากติดตามด้วยนะครับผมคนคลั่งรัก2021ครับผม คือ spoil มันไม่ได้ spoil เขาเรียกว่าเกริ่นไงมันมีอยู่ใน trailer เราก็เกริ่นไงว่า เนี่ยมันเป็นแบบ character ของตัวละครเป็นยังไงเฉยๆ ใช่ นะ มองจากบนฟ้ายังรู้ว่าใครอ่ะใช่ไหมพี่แกม เป็นยังไงว่า อ่านนิยายแล้วครับนิยายผมเพิ่งเริ่มมาอ่านตอนที่ ถ่ายซีรีส์เสร็จครับผมพอถ่ายซีรีส์วันสุดท้ายอ่ะมีนิยายมาให้อ่านผมก็นั่งอ่านเลยว่าเป็นยังไงครับความรู้สึกแรกไม่มีอะไรเลยรู้สึกว่า เมืองน่านคือสวยมากแล้วกว่าแบบว่าผมจะเจอหมอกคือแบบผมอ่านไปเกือบประมาณ30หน้าแล้วผมเพิ่งเห็นว่าแบบหมอกมันเป็นคนยังไงอะ <laughs> แล้วปอนถูแคนเวทอีพี มีคนเล่นเป็นเฮียวันไหมอันนี้ ไม่บอกครับผมคนเล่นเป็นเฮียวันอยากรู้ก็ต้องรอดูครับผมผมไม่ spoil นะครับว่าใครเล่นเป็นเฮียวัน <laughs> จัดมาก่อนไหม กำลังจัดฟันอยู่ครับผมฟันใสครับผม ฟันยังเรียงไม่เข้าที่เลยทุกคน ใช่ นั่นแหละ ชอบฉากไหนสุดคะหมายถึงในเรื่องครับ ฉากไหนสุดผมไม่บอกแล้วกันแต่ผมบอกว่าในถ้าเกิดเป็นใน ตัวอย่าง trailer กับ EP 1ผมชอบซีน ในผับครับผมใช่ เพราะว่า คือเหมือนกับว่า ตอนที่เราเล่นซีนในผับอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราได้เล่นเป็นแบบเป็นตัวละครที่แบบแสดงออกมาจริงๆว่าแบบมันเป็นคนคลั่งรักนะมันเป็นคนที่แบบ เก๊กอะแบบหยอกล้อเขาอะ เรียกชื่อบ่อยจังเลยนะชอบเราเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดแล้วเขินเลย แล้วก็อีกซีนนึงก็เป็นซีนประทับตาครับทุกคน ซีนประทับตาใน trailer อะแต่ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันอยู่ EP ไหนอะ ทุกคนต้องรอดูเองนะ ซีนประทับตาผมบอกเลยว่า เขินมาก <laughs> พอไปดูหน้าหลังมอนิเตอร์แล้วแบบโอ้ยเขินจังเลย นะครับ เขินคุณโพสท่าได้ไหมขอ screenshot โพสท่าไงยิ้มเป็นอย่างเดียว รีวิวภูวินน้องภูวินนะครับเติร์ด The Gifted ครับผม ถ้าเกิดคือเจอครั้งแรกก็ คือเป็นเติร์ด The Gifted เลยอะทุกคน คือตอนแรกอะผมบอกกันเลยว่า ผมเจอน้องภูวินใช่ไหมครับแล้วผมก็ยังรู้สึกว่าแบบ ยังไม่ค่อยกล้าคุยกับน้องเขาเท่าไหร่เพราะว่า คือตอนที่ช่วงที่เขานัดประชุมอะ อันนี้ผมก็พูดไปหลายรอบแล้วแหละแต่เดี๋ยวผมมาพูดอีกทีในไลฟ์ก็ได้ คือตอนที่ผม เขายังไม่บอกว่าใครอ่ะเล่นในปลาบนฟ้าบ้างตอนแรกผมก็ เหมือนกับว่า cast แล้วก็แบบเขาเรียกเข้าห้องประชุมแล้วผมก็เจอบอกว่ามีภูวินมีนีโอมีหลุยอะไรอย่างงี้มีพี่มิก ตอนแรกก็เจอพี่มิกครั้งแรกเจอนีโอครั้งแรกเจอหลุยครั้งแรกเจอทุกคนครั้งแรกหมดเลยครับ แล้วตอนเจอภูวินครั้งแรกอ่ะ คือตอนนั้นมันเป็นช่วงเดียวกับที่ The Gifted Graduation on Air ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เหมือนกับว่าเราก็ดูแล้วเราอินไงว่าแบบสารวัตรนักเรียนอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยกล้าคุยกับน้องเขาแต่ตอนแรกเราคิดว่าอายุเท่ากันนะแต่พอเจอแล้วก็แบบเฮ้ย มันอายุแค่17เองเหรอวะตอนแรกเราก็ยังแบบ ยังไม่ค่อยกล้าคุยด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ น้องเขาจะเป็นเติร์ดแบบนิสัยมันเติร์ด The Gifted หรือเปล่าแต่ว่าพอเหมือนกับว่าได้รู้จักได้แสดงด้วยกันจริงๆก็ไม่ใช่แบบนั้นครับผม ใช่ รีวิวพี่มิกเหรอ พี่มิกใจดีแต่ครั้งแรกที่เจอเลยครับอันนี้ผม เท่าที่ผมจำได้คือว่า พี่เขาก็ถามแต่ละคนว่าแต่ละคนชื่ออะไรบ้างนะผมก็บอกว่าผมชื่อปอนแต่ว่าตอนแรกผมก็ไม่คิดเลยว่าพี่เขาจะจำผมได้อะจนกระทั่งแบบว่าเจอกันอีกรอบเขาก็ถามว่าแบบเนี่ยปอนใช่เปล่านะพี่เขา นะครับผมนิสัยน่ารักเหมือนหน้าตาครับ จำชื่อน้องได้ครับผม นั่นแหละครับ ส่วนนีโอไม่ต้องพูดถึงครับผมอยู่ดีๆก็สนิทกันเองเฉยเลยครับด้วยความที่นิสัยเขาเป็นอย่างนั้นมั้ง นิสัยดีครับนีโอ <laughs> นั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ไลฟ์อีกสัก10 นาทีละเดี๋ยวไปละ บอกฝันดีหน่อยฝันดีนะครับ คุณคือสารวัตรโอ้ยสารวัตรไม่น่าใช่นะ มิกที่แต่ที่ได้มิกซิลหล่อ อันนี้ผมไม่เถียงนะครับมิกซิลหล่อครับ เป็นครูบนดอยที่ต้องรีบไปทำภารกิจบนฟ้าต่อนะ พูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย recurrent laryngeal nerve thyroid gland ครับ ทุกวันผมมีเรื่องเล่าครับ จริงๆแล้วอ่ะไอซีน ที่พูดภาษาอังกฤษอ่ะไอ recurrent laryngeal nerve อ่ะคือตอนแรกอ่ะมันเป็นบทภาษาไทยคือ เราจะต้องฉีกหน้าปีใช่ป่ะล่ะว่าแบบเออเนี่ยเรารู้อันนั้นอ่ะ แต่คือตอนแรกเราไม่รู้ไงว่าอาจารย์อ่ะเป็นคนฝรั่ง แล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆ พอหน้าเซตผู้กำกับก็บอกว่า เฮ้ยปอนตอนต้องการที่พูดภาษาอังกฤษว่าอาจารย์เป็นฝรั่ง เออ นั่นแหละ เราก็แบบว่าเพิ่งรู้ว่าอาจารย์เป็นฝรั่ง ใช่แล้วเขาก็ให้เรา พูด ภาษาอังกฤษ แต่จริงแล้วอ่ะภาษาอังกฤษก็ตอนแรกเราก็ให้น้องภูวินแค่แบบว่าช่วยแนะนำไปเฉยว่าแบบเออต้องแบบใช้ศัพท์อะไรจริงๆน้องภูวินนี่คือ top form ในภาษาอังกฤษนะครับ สุดๆมอน3ขวบพี่ปอน3คนปอน3อะไรดีครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า มันยังอีกยาวไกลความเข้มข้น นะครับผม แป๊บนึงนะ EP ที่ผมชอบที่สุด ก็คือ EP 3ผมว่า EP 3แหละ อาจจะมีมันจะมีก็มันก็คงมีบางซีนที่เพิ่มเข้าไปเหนือจากนิยายแหละแต่ว่าผมคิดว่า คนดูทุกคนน่าจะชอบครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าไอหมอกสัตยาเขา จะแสดงอาการคลั่งรักมากแค่ไหน แล้วอีกอย่างหนึงนะครับผม ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือแก๊งคิตตี้นะครับ <laughs> เข้าซีนเดี๋ยวเขาไม่ได้เลยเข้าแล้วขำโชคดีที่มีเข้าซีนเดียวนะครับผมเกือบเอาตัวเองไม่รอดเลย อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมอะไรครับ นี่นะครับผมหนึ่งในแก๊งคิตตี้นะครับ <laughs> ได้ข่าวว่า EP หน้าแก๊งคิตตี้มาก็ขำแล้วเหรอ อันนี้คือมีคนบอกมาครับว่า EP หน้าตลกมาก แต่ว่า คือผมก็ไม่รู้ว่า มันจะตลกแค่ไหนนะครับ แต่เห็นคนเขาก็บอกมาครับว่าตลกมาก ก็ ฝากติดตามนะครับผม ติดตามแก๊งคิตตี้แล้วก็เดือนปีแล้วก็หมอกปีด้วยนะครับผม เข้มข้นอีกเยอะเลยครับทุกคน ว่าไอ้หนุ่มคลั่งรักคนเนี้ย มันจะคลั่งรักได้มากแค่ไหนนะ นั่นแหละครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับผม เดี๋ยวพอ สามทุ่ม50เดี๋ยวไปละ คุยกับทุกคนอีกสัก6 นาที นะครับ แกงคิตตี้ใส่ๆไปแล้วมันเกลียวแตงกวาใช่ครับ ไอนีโอมันก็เข้าใจคิดนะมันอาจจะมัน improvise รู้สึก แกงคิตตี้สัตยาก็ค่อนข้างละ เป็นติ่งวงไหนบ้างติ่ง NCT กับ ITZY ครับผม เทอมนี้โรงเรียนกี่ตัวเอ้ยอย่าถามอย่างนั้นสิ ชื่อแกงสุดปี Good night and have sweet dreams ไอติดฟันนะ น่าเป็นข้าวนะครับติดฟัน เขินจัง ฮ่าฮ่าฮ่า พี่ปอหน้าเหมือน AJ เอเหรอหน้าเหมือนฝาแฝดเหรอ หยิบน่ารักสักวิได้ไหม Bias in NCT จอฮอครับ แจฮยอน เทอมนี้เป็นไงบ้างเทอมนี้ก็ดีครับเพื่อน รอบรื่นครับ เทอมนี้ บอกเลยว่า ราบรื่นครับเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงครับ ยังตามเก็บทุกตัว ใน NCT ชอบแจฮยอนครับจอฮอแจฮยอน ภูวินนายมาเหรอแต่ว่า เราจะไปแล้วอะภูวิน เราไลฟ์จะเสร็จแล้วอะ ยังไงดีล่ะ หาน้องปี พี่ปอนหนัก หนักไหมเรียนหนักครับผมไม่ได้แบบความน่ารักหรอกครับเรียนหนักเทอมนี้ยากจัดเห็นด้วยครับ ทำไรหรือ ไม่ก็อยากคุยกับคนนี้เลยอะเพราะว่า เขาทำคนบางคนเสียใจครับในเรื่องอะเราไม่ชอบคนทำคนเสียใจ ฮะใช่ไหมเราอะภูวิน น้องภูวินนะครับ เติร์ด The Gifted ภาพนี่ลอยมาเลยครั้งแรกเจอครั้งแรกนี่คือแบบไม่ใช่อะไรคือเจอภูวินครั้งแรกคือมันใส่ชุดนักศึกษาด้วยไงพอใส่ชุดนักศึกษาแล้วใส่แว่นตาอีกก็เติร์ด The Gifted ชัดๆเลยลอยมาเลยผมก็เลยแบบโอ้ย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นคู่กันสุดท้ายแล้วก็ได้เติร์ด The Gifted มาเป็นเพื่อนนะครับจาก สารวัตรนักเรียนสุดโหดก็กลายมาเป็น น้องตัวนี้
จมูก
สัตยาแกล้งอยากแกล้งปีไม่ได้แกล้งปีนะครับผมพูดความจริงครับผม ใช่ไหมภูวิน บอกเขาซิว่า พี่พูดความจริงไปแล้ว เอามาแป๊บเดียว ครับ ดูไลน์มา5 นาทีก็ยังดีแล้วจะไปแล้วทุกคนอีก3 นาทีครับผม ถ้าเกิดถึง 2,000 จะอยู่ต่ออีก10 นาทีนะครับ ถ้าคนดูถึง 2,000 คนนะอยู่ต่ออีก ภูวินกับพี่ปอนใครสูงกัน พี่ปอนสูงกว่าภูวินครับ ภูวินสูง180มั้ง ผมน่าจะ185ใช่ใช่ อยากเล่น TikTok เฮ้ย คุณมาชวนก็เล่น TikTok ในไลฟ์ผมเหรอ เฮามาก Sushi without you and I sushi เวลาพูดถึงภูวินทำไมต้องยิ้มก่อนเนาะ น้องเขามีความโกโก้ติ่มๆนะครับผม ที่เราพอรู้จักกันจริงๆอ่ะ วันเกิดหนูเหรอ Happy Birthday นะครับ กินอะไรทำไมถึงสูง กินนมทุกวันครับก่อนนอน ไม่รู้ช่วยหรือเปล่า Please speak English Recurrent laryngeal nerve ได้ป่าวะ ไอ้สัตยา ช่วงนี้ติดเพลงอะไรเหรอครับติดไอ้เพลงที่มันร้องไอ้ ตื่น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 อันนั้นน่ะทุกคน ทั้งวันเลยครับ อันนั้นแหละ ไอ้เดิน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 อะไรสักอย่างเลยครับผมก็ร้องไม่ได้เหมือนกัน First your favorite song from NCT Boss เฮ้ย ผมไม่เคยลืมเพื่อนอยู่แล้วจริงๆโดยเฉพาะคนที่ชื่อลูกหมีผมไม่เคยลืมหรอก คิดถึงนะเดี๋ยวเนี่ยถ่ายไปแล้วเดี๋ยวมหาลัยเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปเรียนแล้วก็รีบไปตามผู้ชายให้ทันนะเพื่อนนะ สดใสมากสดใสอะไรครับพี่คิดถึงนะครับเฮีย ให้สัตยาแล้วกันครับเรื่องความหล่อเพราะว่า จากที่อ่านในนิยายคือสัตยาก็หล่อมากจริงๆอ่ะ อย่างที่บอกภาพตอนแรกอะนึกว่าแบบ นึกว่ารีคืออ่านเลยแบบคืออ่านแล้วแบบเฮ้ยคือมันต้องหล่อมากเลยเหรอแบบสัตยา แต่ว่าคนชอบเมืองน่านเยอะสุดแล้ว เต้นเพลงที่ปอนติดหูดูได้ไหมครับ ไหลไปโดนอะไรหรอตรงนี้เหรอครับ แผลตรงนี้นะครับเกิดจากความ ที่ ไม่รอบคอบของผมนะครับคือมีวันนึงผมออกไปซื้อข้าวแล้วผมใส่เสื้อแขนกุดเนี่ยแหละแล้วคือผมรีบไงแล้วมันมีเสาไฟฟ้าผมก็เลยวิ่งไปแล้วก็ชนกับเสาไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นแผลแล้วก็กลายเป็นแผลเป็นจนถึงวันนี้นะครับผม เหตุเกิดจาก ปีที่แล้วนะครับณช่วงโควิดเหมือนกันนะครับผมช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวนะครับทุกคนเพราะว่า โควิดกำลังระบาด ค่อนข้างหนักนะครับ
เอาเหรอ เอา3 36
ไหลโดนจอเอ้ยเขินนะ
เอาเหรอ สาม
<laughs> ไหลโดนจอเฉย
เป็นยังไงล่ะ
ไหลโดนจอ นั่นแหละนั่นแหละ ช่วงฮังมาสเตอร์ดีเดเดนเดดีอะไรนั่นนะ นั่นแหละครับไอ้ตึ้ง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  ตึ้ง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 อันนั้นเลยครับทุกคน อยู่กับใครเหรอครับอยู่กับ น้องชายของผมเองครับทุกคน Dear nearby faculty friends is you right? You better know that. มนุษย์คณะข้างๆ มนุษย์คณะข้างๆคือใครพี่ป้อง พี่ป้องบอกหน่อยสิ ว่ามนุษย์คณะข้างๆคือใครผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ NCT 1 Who's your best NCT 127 แจฮยอนนะครับ NCT Dream ชอบแจมินแล้วก็เววีชอบ เววีเหรอเฮนเดอรี่แล้วกัน เฮนเดอรี่ เขาพี่บูมพี่บูมเป็นคนเป็นพี่ที่ตลกและน่ารักครับและเป็นพี่ที่ หนึ่งในพี่ที่ดีมากๆของผมคนหนึ่งเลยนะครับผม พี่เยลลี่บูมนะครับ อยากให้พี่เล่น TikTok กำลังศึกษาอยู่นะครับเพราะว่าเล่น TikTok ไม่เป็นอ่ะทำยังไงดี ก็ ทุกคนครับถึงเวลาของผมแล้วที่ผมจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะครับผมยังไงก็
ไม่ว่า
ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่ คอย support แล้วก็ติดตามนะครับ
ไม่ว่าลบนะข้างหลังก็ได้
EP หน้าผมบอกเลยว่ามันจะมีความที่สนุกแล้วก็ตลกขึ้นเรื่อยๆแน่นอนทุกคู่แล้วก็ทุกตัวละครครับผม โดยเฉพาะหมอกนะครับฝากติดตาม สัตยาด้วยครับผมช่วยกันเอาใจช่วยด้วยนะครับว่า อาการเขาจะสามารถเก็บอาการคลั่งรักของเขาได้นานแค่ไหนแล้วก็ปีจะรู้เมื่อไหร่อันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
เอเวได้ปะ
ยังไงก็วันนี้ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย